มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ฉลองกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่หนึ่งกันยากับพวกเขาพี่น้อง เลขออกสามหนึ่งหกหมดสามศูนย์สามสอง ข้ามสามหนึ่งเนาะพี่น้องสามศูนย์ สามสองไปได้ไหม ได้ไหมเลขมันออกสามหนึ่งเนาะพี่น้อง เลขบนมันออกกันหาหกตัวเก้า งวดวันที่สิบหกกันสิงหาบัดออกกัน หกห้าบัดนี้มาออกห้าหก เลขล่างออกสามหนึ่งของอาจารย์ฉลองแม่พี่น้องเป็นตัวเน้นซ้ำสามศูนย์ไปออกสามหนึ่ง สามสองก็มีสามศูนย์ก็มีโอ้ย ข้ามสามหนึ่งพี่น้องบ่เขา เอา งวดนี้บัดแยกบนล่าง ของอาจารย์ฉลองบ่แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ จังไดยังว่าบ่แน่นอนบางงวดเพิ่นก็แยกบางงวดเพิ่นก็บ่แยกจังซี่นะเห็นบ่งวดที่ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดเป็นบนล่าง งวดนี้บัดแยกเด้บาดนี้ เนาะ ทุกทุกงวดบัดอัน บัดเฮ็ดเป็นบนล่างบัดงวดนี้บัดแยก มีฮอดกันเบิ้น สิบหก สิบหกกันยาหกแปด เลขไทยพี่น้อง เดี๋ยว เอฟ ซี ถามมาไทยลาวเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ส่งทั้งเลขลาวทั้งเลขไทยเนาะ ต้องเขียนบอก เพิ่นก็เขียนมาให้กันรัฐบาลไทย วิ่งบน วิ่งบนสอง สองกับหนึ่ง เพิ่นเน้นสอง จับคู่ หนึ่งเก้า สองเจ็ด มีตกกันเนาะพี่น้องตกกัน ตกกัน ตกกันมี <coughs> ศูนย์แปด แปดแปด ศูนย์ศูนย์ อันนี้ตกกันเด้อพี่น้องเด้อตกกันของเพิ่น ก็มีเลขสามตัวอยู่สามตัวบน อันนี้ตกกัน ส่วนเลขสามตัว เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เลขสามตัวเพิ่นเน้น เจ็ดสองเจ็ด เลขสองตัวเพิ่นเน้นสองเจ็ด หนึ่งเก้าเป็นตัวรอง อันนี้สามตัวเน้น วิ่งล่าง วิ่งล่างห้า จับคู่ล่าง ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้า แปดห้า มีกันพี่น้อง กันล่าง ศูนย์หกอันนี้กันล่าง ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องมาเนี่ย เน้นแปดหาหางเดียวเม็ดเดียว เอาพี่น้องห้องบาทเนี่ย สิบหกกันยาสองห้าหกแปด อาจารย์ฉลองบนวิ่งสอง กับหนึ่งเพิ่นเน้นสอง หนึ่งเก้าสองเจ็ด เพิ่นเน้นที่ตัวเน้นละเนี่ยสองเจ็ด ส่วนตัวกันนี่ศูนย์แปดแล้วก็แปดแปดศูนย์ศูนย์ ส่วนเลขสามตัว เจ็ดสองเจ็ดเป็นตัวเน้นตัวร่องหกเก้าหนึ่งเป็นตัวร่องล่างวิ่งห้า ห้าหนึ่งศูนย์ห้า แปดห้าเพิ่นเน้นแปดห้า กันศูนย์หก พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ เอา พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพาน ขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผมเอาคอยพี่น้องเฮา มันมาเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม